สาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างเต็มัที่
สวัสดีคร บสวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามครับ
ก็คิดว่า
กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ
ทุกท่าน คงจะเข้าใจ
นี่ครับ
ซึ่ง
100บาทได้อันนี้แหละครับนี่
การดำเนินการ ว่าจ้างนี้ก็ใช้
โอ้หลงหลงหลงโอ้
ทุนงบประมาณ
ยหลงหลงหลงเพื่อ
เราก็หวังว่า
โอ้ยเดี๋ยวรางวัลใหญ่ของเขาอยู่ครับ
งานค่ำคืนนี้คงจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
นี่ครับ จับสลาก กับผู้สาวครับพี่น้องครับ เบิ่งดู
โดยมีท่านเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็น
ได้รางวัลใหญ่พี่นะ ปิ่นโต
ปิ่นโต บอกอุ้งอิงออกมาจับฉลากนะจ้า
สภ. อุทุมพรพิสัยเจ้าหน้าที่สห จากที่ท่านรักการได้
หมานบ่หมานพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู
เชิญ
หมานบ่หมาน
มาร่วมงานเพื่อที่จะมารักษาความสงบเรียบร้อยให้แก่
บา ดหมานปิ่นโตครับพี่น้องครับ
แฟน คลับของ
ไปเดี๋ยวไปหน้าเวทีป่ะนี่
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยปกติงบประมาณเป็นหน่วยงานราชการนะคุณโยมเนาะต้องใช้ว่าทุนทรัพย์
โอ้บัตรราคาตั๋ว 120 บาท
ในการดำเนินการก่อสร้าง อย่างที่พูดไปแล้วว่า วัดเป็นนิติบุคคล ไม่มีกองทุนสนับสนุนไม่มีงบประมาณทางหน่วยงานราชการที่จะมาให้การ
ครับ
สนับสนุน เพราะฉะนั้นจตุปัจจัยไทยทานทุกบาททุกสตางค์ได้มาจากที่ใด ก็มาจากญาติโยมว่าที่เป็นลูกหลานชาวบ้านแก่เก่าทั้งธิดา ใน ทั้งสองบ้านตั้งใจเดินเที่ยงที่ไปทำงานอยู่กรุงเทพมหานครปริมณฑลนะคุณโยมเนาะหรือว่า จังหวัดต่างๆก็ สำนึกบ้านเกิดเมืองนอนเจ้าของหรือว่าบ้านที่เคยอยู่
หมานวินโต้วะ
อู่ ที่เคยนอน หมอนที่เคยหนุน พระคุณที่เคยเลี้ยงดู
จกสลาก
เรียกว่าไม่ลืมบ้านเกิดของตนเองก็ ตั้งต้นผ้าป่า
เนี่ยคนหมานเนี่ย
มาร่วมสมทบทุนในการดำเนินการก่อสร้าง ซุ้มประตูวัด
หมานปิ่นโต
เพราะฉะนั้น
ทำไมแม่
งบ
ไหนอะไรตอบแทนหนูด้วยสิรหัส Wi-Fi
ทุนทุกบาท ทุกสตางค์ ในการ
เอาปิ่นโตไปอันหนึ่ง
งาน
ของกินไม่ได้เหรอพ่อ
ฉลอง แล้วก็ยกเจ้าฟ้าสลากกลางเดือนนี้
พ่อมีอะไรกินได้บ้างอ่ะ
จะได้นำไป
ไม่มีอะไรกินเลย
ดำเนินการในการสร้าง
มีผงชูรสกินไหม ครับ
ซุ้มประตู ด้านหน้า
บรรยากาศหนางานครับพี่น้องครับ
นะโยมเนาะเนื่องจากว่า
สดๆเลยพี่น้องเอ้ย
วัดปัจจุบันนี้มีครบทั้งโบสถ์
อยู่ใน
ศาลา
ทงหน้าครับพี่น้องครับ
หอระฆัง แล้วก็กุฏิสงฆ์ก็มีครบแล้ว
โอ้น่ะ FC น้อย
จาก
ปูสาดปูเสือ
ซุ้มประตูวัดนะคุณโยมเนาะเพราะฉะนั้น ทุนทรัพย์ปัจจัยที่ทุกท่านได้ ร่วมบริจาคสมทบมานี้ก็จะได้
โอ้มื้อนี้
นำไปดำเนินการก่อสร้างให้แล้วเสร็จในอนาคตต่อไป
แฟนคลับ FC น่าสิหลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
ถ้ายังไม่เสร็จก็คงคิดว่า ไม่ว่าจะเป็นกฐินสามัคคีผ้าป่าสามัคคีในโอกาสต่อไปทุกท่านก็จะมีส่วนร่วมด้วยช่วยกัน ในการดำเนินการ สมทบทุนนะครับ
โอ้ย ซ้อมโชว์ใหม่ครับพี่น้องครับ ซ้อมแดนเซอร์นะครับ ซึ่งโชว์ใหม่ครับ ปรับโชว์ใหม่ ได้อะไรกินคะ
ได้ปิ้งซี้น
โอ้ เป็นที่กว้างขวางครับมื้อนี้ครับ โอ้ บ่าวสน
ครับผม นอน
ฮะ
เดินทาง
กี่กิโลพรุ่งนี้
300
300 เลยเหรอ โอ้
เขาเลิกตี 4 ครึ่งเลย
เขาบอกเลิกตี 4 ครึ่ง ไม่สว่างเหรอ
ไม่สว่าง บอสบอกมาในกลุ่มแล้ว
อ๋อ เมื่อยอีกแล้ว
เกือบ 300 โลอะ
ตี 4 ครึ่ง พี่น้องครับ มื้อนี้บ่สว่างเด้อครับ มื้อนี้ทำการแสดงตี 4 ครึ่งครับ บ่แจ้งครับ บ่แจ้ง เงาะ เงาะ ของแท้ คนหมาน หมาน หมานปิ่นโตไหม
ซื้อหยังดีแท้ ซื้อหยังดีก็บ่กินแหม บักข้อ บักขาม บักม่วงส้มไปสั่น นี่แหม ปีใหม่ แบรนด์กับเจ้า
อีก
เออ นี่ ปิ่นโตสิมาให้นี่
ข้อยได้มาม่า 10 ห่อ
โอ้ย
ได้ มาเสียทีวี 55 นิ้ว
หมานปิ่นโตเสย
ก็ได้ เดี๋ยวเลยนี่
เดี๋ยวให้แม่สุภาพ
ซื้อแนวแบรนด์ ซื้อแนวหยังดีๆ มาให้เราบ่กินดอก ของเฮียน
อ่ะ พอกันคลิปไหนครับ โอ้ย
100 บาท
อุ้ย ตกใจหมด ได้อะไรมา
ปิ่นโต เอาคุณแม่ ไว้ไปวัด
มันจะมีเวลาไหนไป แต่เงินทำบุญก็ยังโอนไป
100 บาทได้ปิ่นโต เอาผงนัว ได้ฮอดผงนัวเว้ย มื้อนี้เลิกตี 4ครับพี่น้อง ตี 4 ครึ่ง ค่ะ บ่จ้า วันนี้เล่นไม่สว่าง หลังเวทีครับพี่น้องครับ ไปซ่าน
ครับ
เจ้ามีน้ำยาล้างถ้วยเลยบ่ ไป
ผมครับ มีครับ อยู่รถก็มี <laughs> ว่าเว้นไปจับแล้วก็ได้อย่างนี้แหละ
ได้
ระยะนี่
โอ้ ครับ ก้อยหมู
ครับ ก้อยหมู
<laughs> มันผักอีหลีดีอันนี้
โอ้ จากลูกพี่เก็บมายังบุ
โอ้ย ระวังกินเสียเส้นเด้อ จักผักหยัง
บ่เคยกิน บ่กินเลย
ระวังเสียเส้นเด้อวะ
เอ้ยครับ ผักกระเดาไหมครับ
ผักกระเดาบ้าติ มันผักอีหลีดีอันนี้
โอ้ กับผักนะครับ พี่น้องแน่ อยู่ข้างทางนี่แม่ อยู่หลังของหูพี่ใช่ไหม
เออ จักแม่นบ่แม่น เสียเส้นเด้อ เบิ่งดู มันแม่นอีหลีอยู่นี่ โอ้ย จักแม่นบ่แม่น เออ มันแม่นผักอยู่ติ เอิ้นผักหยังเอา
เนี่ยผักกระเดาดินครับ จำไว้นะครับ ไม่รู้บอกโลกไม่ได้เหมือนกัน แซ่บกว่าผักกระเดาต้นหนึ่งครับ
ผักกระเดาดิน
แม่นครับ
โอ้
มีลูกบอกลูกไม่ได้เหมือนกัน แซ่บกว่าผักกระเดา
เพิ่นเอามากินกับก้อยหมูครับ
แม่นมาก
คัก คักอยู่เลยอีพ่อ เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ โอ้ ไปสอยดาวมา ได้รางวัลปิ่นโตครับ เลยเอามาฝากคุณแม่ เอา ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ